สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องจากเมนูดอกผักปังนะคะ วันนี้หญิงได้เมนูแล้วค่ะ หญิงจะเอาดอกผักปังนะคะ มาแกงใส่แหนมค่ะ หรือที่เรียกกันว่าเมนูแกงผักปัง เป็นดอกผักปังนะคะ จิ้นส้มค่ะ หญิงก็จะใช้หมูสามชั้นนะคะ แหนมหมูค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะปรับแต่งใส่หน่อไม้ดองเข้าไปด้วยนะคะ
หญิง
หญิงว่าเมนูนี้จะเข้ากันดีเลยค่ะพริกแห้งค่ะ
พริก
กระเทียมนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ ปั่นๆรวมกันเตรียมรอไว้เลยค่ะหญิงก็จะปั่นแค่พอหยาบประมาณนี้นะคะหญิงก็จะใช้เป็นแหนมสดนะคะ
หญิง หญิง
เอาออกจากถุงพลาสติก แล้วก็เอามาขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ เราไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ หญิงใส่น้ำมันพืชแค่เล็กน้อยนะคะด้วยเครื่องต่างๆนะคะ
ตาม
ที่เราปั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เตรียมในส่วนของน้ำล้างโถปั่นไว้ด้วยนะคะเครื่องแกงของเราให้ส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ
ผัด
ใส่หมูสามชั้น แล้วก็ใส่แหนมหมูลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะผัดทุกอย่างให้หอมดีเลยนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยน้ำล้างโถปั่นลงไปแบบนี้ค่ะ หรือจะเรียกว่าน้ำล้างครกก็ได้นะคะใช้โถปั่นค่ะ
หญิง
ก็เลยเรียกเขาว่าน้ำล้างโถปั่นนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ หั่นๆลงไปแบบนี้เลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
หญิงก็จะใส่หน่อไม้ดองตามลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้รอจนกว่าน้ำแกงของเราจะเดือดค่ะ
ค่ะ
พอน้ำแกงเดือดดีแล้วนะคะ หญิงจะปรุงรสเขาด้วยน้ำปลาร้าค่ะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะ
ค่ะ
หญิงจะใส่น้ำปลาลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะตามด้วยดอกผักปังลงไปแบบนี้เลยค่ะ
คะ
เวลาแกงไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยๆออกมาอีกค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รอให้น้ำแกงของเราเดือดอีกสักหนึ่งรอบค่ะ หญิงชิมแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปอีกเล็กน้อยค่ะแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูของหญิงในวันนี้ค่ะสำหรับเมนูแกงผักปังใส่แหนมนะคะ
ค่ะ
หรือเรียกว่าเมนูแกงผักปังจิ้นส้มค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมเมนูนี้ของเราใส่ชาม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟกันค่ะกลิ่นนี่ก็หอมไม่ไหวเลยนะคะ หอมตลบอบอวนไปทั่วครัวแล้วค่ะตอนนี้สำหรับเมนูนี้นะคะ หญิงปรับแต่งโดยการใส่หน่อไม้ดองเข้าไปค่ะแล้วหญิงก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ
หญิงจะบอกว่าเป็นความที่อยากกินส่วนตัวค่ะ หญิงอยากกินเมนูแกงหมูสามชั้นนะคะ ใส่หน่อไม้ดองอยู่แล้วค่ะ หญิงก็เลยใส่เขาทั้งสองอย่างนะคะ ลงไปในแกงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมเมนูจิ้นส้มดอกผักปังของเรากันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตักให้แฟนก่อนค่ะ รอบแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมเมนูนี้กันค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูนี้ทำกินครั้งแรกหญิงจะบอกว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับครั้งแรกที่ทำกินหญิงคิดถูกมากๆเลยค่ะ
หญิง
ที่ใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นไปด้วยค่ะ จะบอกว่าเข้ากันดี อร่อยสุดๆค่ะ แฟนหญิงก็วนตัก 2-3 รอบแล้วนะคะที่ทำนะคะก็ไม่คิดว่าเมนูนี้จะออกมาอร่อยขนาดนี้ค่ะ
ตอน
แฟนของหญิงนะคะบอกว่าติดใจเมนูนี้เลยค่ะ ชอบเมนูนี้เลยค่ะ ทั้งหญิงทั้งแฟนนะคะ หญิงรู้สึกว่าเมนูนี้เจริญอาหารมากเลยค่ะ มีความเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆหอมๆนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะมีโอกาสได้ลอง อย่าลืมนะคะ เมนูนี้น่าลองมากค่ะ ครั้งแรกนะคะที่หญิงเอาแหนมมาแกงปกติแล้วหญิงจะเคยเอามาแต่ทอดไข่แล้วก็ผัดกะเพราอะไรแบบนี้เคยค่ะ หญิงทำกระทะใหญ่นะคะ แต่บอกเลยค่ะเมนูนี้มื้อเดียวหมดเลยค่ะ อร่อยจริงจังค่ะ แฟนซื้อข้าวเม่ามาฝากนะคะ ปกติไม่ชอบกินแต่ร้านนี้อร่อยจริงค่ะ กินหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ